สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนแอบส่องมีอะไรอยู่ในใจนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเช็คพลังงานกันนิดนึง เราจะหยิบตัวอักษร7ตัวนะ ตัวอักษร7ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ได้4ตัวแล้วเนาะ 5 6 อีกสัก1ตัว มาค่ะ มาดูว่าได้อะไรบ้าง ตัว R V G F C Z ตัวสุดท้าย P ค่ะ คนแอบส่องมีอะไรอยู่ในใจนะคะ ไม่อยากบอกเหรอ <laughs> บอกหน่อยสิ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอก็ให้ใจดีจัง Three of Wands นะคะ มีแผนกำลังจะทำอะไร มาแอบส่องนี่มีแผนจะทำ แสดงว่าอยากคุยนี่ King of Wands ดูท่าทางเหมือนแบบ อยากกลับมาติดต่อ อยากกลับมาคุย เหมือนเขาอยากสื่อสารกับคุณมากๆเลยอะ พยายามไปนึกไปหาหนทางไปนั่งคิดคำอยู่ว่าจะทักคุณยังไงดี จะทักแบบไหนนะคะ อยากกลับมาคุยอะ <laughs> Judgment โอเค feeling เหมือนคนรู้สึกผิดเนาะ หรือว่าไปตกตะกอนอะไรบางอย่างมาได้ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ลึกๆ เหมือนมีใจโหยหา เราว่าเขาโหยหาคุณแหละ โหยหาอะไรบางอย่างจากคุณ อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย เคยคุยกัน เคย something เนาะ ใดๆก็ตามแต่เนี่ย เหมือนแบบ เหมือนพยายามอยากที่จะติดต่อ อยากที่จะ บางคนก็เหมือนจะอยากจะขอโอกาส อยากได้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง อยากคืนดี อยากปรับความเข้าใจ อยากคุย อยากเคลียร์นะคะ ถ้าเป็นโหมดที่ไม่ได้มีปัญหากันก็คือ feeling เหมือนเขาอยากที่จะขยับความสัมพันธ์ให้มันมีความจริงจังมากขึ้นแล้วนะ เหมือนความพร้อมในตัวเขาอะ เหมือนไปคุยกับตัวเองแล้วเริ่มเก็ต เริ่มแน่ใจ เริ่มรู้สึกดี คือมันเป็นคล้ายๆอาการของคนที่ ไปคิดอะไรบางอย่างมาได้อะ ไปมีโมเมนต์ว่าแบบไปนั่งทบทวนตัวเอง คิดเรื่องราวนะคะ แล้วก็เหมือน มีความปิ๊งแวบขึ้นมา เฮ้ย ฉันจะทำอย่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อันนี้มันเป็น random เนอะ มันก็จะกว้างๆนิดนึง ถ้าเป็นเคสที่แบบ เป็นคนคุยนะคะ ก็จะแบบ อยากขยับให้มากกว่าเป็นคนคุย แต่ถ้าเลยเป็นคนคุยคือเขาเป็นแฟนแล้วเนี่ย แสดงว่าเขา plan เรื่องอื่นไปแล้วนะ เรื่องที่แบบเริ่มจริงจังมากขึ้น เริ่มที่จะ หาวิธีการที่จะลงหลักปักฐานกับคุณละ เขาเหมือนเขา มองหาความพร้อมหรือมองหาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะ เหมือนมีคุณอยู่ในอนาคตแล้วอะค่ะ แล้วก็ อยากที่จะ ดำเนินการอะคือมันไม่ใช่แค่คิดแล้วนะ เหมือนเขา วางแผนวางสเต็ปไว้ในหัว 1 2 3 4 นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำ และ ความน่ารักที่เรารู้สึกก็คือ ใดๆก็ตามในแผนที่เขาคิดเนี่ย มันมาจาก ความรู้สึกที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยากทำให้มันถูกต้องอะค่ะ อยากให้มันโอเค ให้มันสมคุณค่ากับคุณอะ หรือจะเป็นลักษณะแนวที่ว่า ถ้าใช้คำว่าลูบหัวลูบหางก็จะฟังดู <laughs> จี๊ดๆไปหน่อยใช่ไหม คืออารมณ์ฟีลลิ่งแบบว่า ฉันมั่นใจในตัวเธอแล้วนะ ฉันล็อกเธอไว้แล้วนะ ไม่อยากให้ไปไหนแล้วนะคะ คนนี้นี่ดื้อๆเนาะ ดูมีความดื้อ <laughs> ความดื้อของเขาคือแบบ บางทีคือเหมือนแบบชอบคิดเองเออเองเนาะ ตัดสินใจเองนะคะ บทอยากคิดก็คิด บทไม่อยากคิดก็ไม่อยากคิด แต่พอบทจะทำขึ้นมาก็แบบ โอ้โห ดูจริงจัง 1 2 3 4 แบบ เวลาเขาจะทำจะตึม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 อะ แต่บทไม่ทำดูแบบ เขาก็จะระเหยใจเย็นนะ ไม่รีบ ไม่ร้อน แต่บทจะทำขึ้นมาเราว่าคุณจะงงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ยังไงเนี่ย บทจะทำขึ้นมาเราก็จะงงนะคะ ว่าไปเอา เขาเรียกนะ ไปโดนอะไรมาเนาะ <laughs> ไปโดนอะไรมา หรือบางทีเนี่ย บางคนอาจจะโดนสะกิดจากคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบตัวเขาก็ได้นะว่า เฮ้ย ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย มัน มันอาจจะทำให้อะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง หรือว่า ถ้าเป็น feeling ของคนที่ทำผิดอ่ะ ก็จะโดน ไม่เชิงว่าโดนทักอะค่ะ แต่เหมือนมีอะไรกระตุ้นอะให้เขาแบบ รู้ตัวได้แล้วนะคะ ว่ามันไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ มันควรมีการแก้ไข มันควรมีการปรับปรุง มันควรที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ บทจะคิดได้ก็มาซะเร็วเลยเนาะ อือหือ โอ้ Hierophant โอเค คนนี้เขาจริงจังแล้วนะ ในความรู้สึกเนาะ ใน ความจริงจัง เราไม่แน่ใจว่า มันมีตัว อะไรไปกระตุ้น ตัวอะไรที่เป็นทริกเกอร์ทำให้เขาเหมือนกับว่า กลับไปคิด ทบทวนตระหนักเป็นอย่างดี คือรอบนี้มัน commitment มันแรงมากเลยนะ หรือว่าความจริงใจในตัวเขาอะค่ะ มีเยอะขึ้นเนาะ ถ้าที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบ คือก็ไม่ได้ว่า ทำตัวล้อเล่นมาตลอดนะคะ แต่รอบเนี้ยเหมือนกับว่า ถ้าเขาจะ ทำอะไรสักอย่างกับตัวคุณนะคะ คือจะเป็นแผนการอะไรก็ตามที่วางไว้ร่วมกันเนี่ย คือมันจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นน่ะ คือที่ผ่านมาอาจจะพูดลอยๆ หรือว่าพูดไว้แต่โอ้โหดูยาวไกลนะคะ อาจจะคือเหมือน คือเคยคุยกันทุกอย่างนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้า แต่รอบเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่เป็นคำพูดแหละ การกระทำจะมาพร้อมนะคะ แล้วก็มาด้วยความตั้งใจที่ดี มาด้วยความจริงจัง แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีอะไรเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่นะ เกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ในที่นี้คืออาจจะแบบ คือถ้ามันเป็น big step อะ มันเป็น step ที่ สมมุติมันเป็นเฟสของจากแฟนจะเป็นคน จะเข้ามาเป็นคนในครอบครัวเนี่ย ก็ต้องเริ่มคุยกับผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมว่า มันต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องจัดทำบ้าง ตรงไหนที่จะต้องทำให้เป็นเรื่องเป็นราว มีอะไรที่จะต้องรับผิดชอบ ส่วนไหนที่ต้องทำ ส่วนไหนที่จำเป็นไม่จำเป็นนะคะ คือบางทีเขาคิดคนเดียวก็อาจจะไม่รอบคอบ แต่ในเคสเนี้ยเหมือน คือไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ไม่พอนะ แต่เหมือนกับยังไงก็ตาม คือยิ่งถ้าเป็นการที่เราจะลงไปเป็นครอบครัวกับใครสักคนเนี่ย จะมีผู้ใหญ่ให้คำตัดสินใจอะไรอยู่แล้วแหละ นะคะ เขาก็จะต้องมาให้ข้อมูลว่า ตรงไหนทำอะไรยังไงเนาะ ก็จะเป็นการ ปรึกษากันแบบในระดับเข้มข้นแล้วก็จริงจังนะคะ คือ เป็นอะไรที่ จริงๆมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนะแต่ยกเว้นถ้าคุณยังไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะต้องคุยกันสักนิดนึงแต่ถ้าพร้อมแล้วมาทรงนี้คือ ระดับความมั่นคงของเขามาเต็มเลยมาเต็มเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเขาด้วย เริ่มมีผู้ใหญ่ที่เข้ามา เกี่ยวข้องมากขึ้นนะคะ <laughs> ซึ่งแปลว่า มันก็จะมีคำแนะนำจากใครหลายๆคนนะคะถ้าถามว่าเขาห่วงอะไรไหมจริงๆคนนี้เขาไม่ได้ห่วงอะไรเลยเนาะเหมือนกับแค่ว่าเหมือนรอผู้ใหญ่ confirm เฉยๆว่า สิ่งที่เขาคิดเห็นนะโอเคไหมเขาลืมเขาขาดตกบกพร่องอะไรลงไปบ้างหรือว่าตรงไหนที่เขาละเลยไปเขาก็จะไปเติม ตรงนั้นให้เต็มนะคะตอนนี้เอาเข้าจริงๆนะ ในสิ่งที่อยู่ในใจอะ มันเหมือนมันเป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตข้างหน้าเพื่อครอบครัวใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้แบบเกี่ยวข้องกับตัวคุณกับเขาโดยตรงอะแต่มันจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆเป็นจำนวนมากเนาะคือ ถ้ามันจะสร้างครอบครัวมันก็ ทั้งเรื่องพิธีการใช่ไหมเรื่องพิธีการเรื่องคุยกับผู้ใหญ่เรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องหนี้สินเรื่องการใช้ชีวิตใช่ไหมคะจะบ้านจะรถอะไรพวกเนี้ยมันจะมาแบบจัดเต็มอยู่นะ มันจะมาเยอะอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีคู่เนาะถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่รายละเอียดก็จะไม่เหมือนกันมันจะออกทำนองที่ว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คนที่มาส่องอะค่ะเขา ในความรู้สึกของเขาเนาะเหมือนเขาอยากเข้าใกล้คุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นคนโสดเนี่ยกรณีจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า ผู้ใหญ่เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ได้สามารถขยับเข้ามาได้มากกว่านี้หรือว่ามีผู้ใหญ่บางคนที่มีอิทธิพลกับเขาทำให้เขาแบบ เหมือนอยากเข้าใกล้อะแต่ได้แต่มองนะคะยังมีอะไรบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่จบยังเคลียร์ไม่ได้แต่ถามว่าตอนนี้เขา ซีเรียสอะไรไหมเรารู้สึกว่าไม่คือเขา happy ที่ได้ยืนดูนะคะแต่อาจจะ ทำไมเรารู้สึกว่าเขาเสียใจที่ได้ยืนดูไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะมีผู้ใหญ่บางคนอะมีอิทธิพลกับตัวเขามากเกินไปเลยทำให้เขาได้แต่มองอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะไปหาวิธีอยู่ที่ว่าแบบ วิธีที่จะทำให้เข้าใกล้ได้ คือถ้าเข้าใกล้ไม่ได้ก็จะต้องยอมรับในที่ที่ตัวเองยืนนะคะ มันเป็น feeling ของคนที่คิดถึงนะ ถ้ามาในทรงของคนโสดอะ มันเป็น feeling ของคนที่โหยหาเรื่องราววันเก่าๆ และดีไม่ดีเนี่ย บางคนเนี่ย เคยทำผิดกับคุณด้วย น่าจะเป็น feel ที่แบบอยากเข้ามาขอโทษนะคะ อยากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าถูกคุณบล็อกไปนานๆ หรือว่าไม่ได้คุยกันนานมากแล้วอะค่ะ แล้วมีโอกาสได้แบบบังเอิญมาคุยหรือว่าทักในเฟซหรืออะไรใดๆมาเนี่ย ก็ เรียกได้ว่ามีใจ ยังมีใจอยู่ ยังมีความรู้สึกดี ใช้คำนี้ดีกว่า ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ แต่ไม่ได้คิดว่าจะครอบครอง ติดปัญหาตรงผู้ใหญ่นะ ถ้าเป็นคนโสด แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ทำผิดอ่ะ เขาติดตรงปัญหาที่เขายังเคลียร์กับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ แล้วก็เหมือนรู้ด้วยนะ เหมือนรู้ว่า ถ้าขยับอะไรไปมากกว่านี้ มันก็อาจจะไม่แฟร์กับคุณเหมือนกันก็ได้ มีความเกรงๆในการกลับเข้ามาอยู่เหมือนกัน คือถ้าเป็นคนทำผิดอ่ะ มันเหมือนความผิดมันฝังใจเนาะ เวลาจะกลับเข้ามามันก็เลยแบบ เอ๊ะ เข้าได้ไหม คุณหายโกรธหรือยัง คุณโอเคหรือเปล่า พูดต่อได้ไหม นะ คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เหมือนฟีลลิ่งความห่วงใยอะยังอยู่ตรงนั้นครบเลย แต่เขาก็เคารพการตัดสินใจของทุกๆคนนะคะ จะเป็นใครก็ตามที่อยู่รอบตัวของเขาก็ดี คือถ้าสรุปสั้นๆน่ะ คือเขามีความสุขแล้วแหละที่ได้แค่ยืนมองอยู่ตรงเนี้ย เห็นความเป็นไปของคุณ เห็นชีวิตของคุณเติบโตอะ เขาก็แฮปปี้ดีใจแล้ว มีความสุขแล้วนะคะ อยากเป็นมากกว่านี้แหละ แต่น่าจะณตอนนี้ ยังทำได้แค่ตรงนี้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นในเคสของคนที่ทำผิด กับคุณเนาะ หรือว่าถ้าจะเป็น feeling โสดอะ มันมี challenge ที่เขาต้องไปจัดการนิดนึง เขายังหาจังหวะไม่ได้ แต่วันข้างหน้าหรืออนาคตอะค่ะ หรือเขาอาจจะรอดูคุณอะว่าคุณจะไหวไหม จะสามารถผ่านปัญหาไปกับเขาได้ไหม หรือว่ามันหนักเกินไป หรือว่ามันไม่ไหวจริงๆนะคะ อันนี้เหมือนเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชั่งใจเหมือนกันว่า คือคิดถึงอะคิดถึงแหละ จะไปดึงกลับมาเนี่ย มันจะกลายเป็นคุณลำบากหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความรู้สึกของเขาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ random คลิปนี้เนาะ คนแอบส่องมีอะไรอยู่ในใจนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย